ขารา ปรมา ทุกขา สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง สังขารคือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา มีสองอย่าง คือ อุปาทินกะสังขาร สังขารที่มีใจครอง และอนุปาทินกะสังขาร สังขารที่ไม่มีใจครอง ทุกข์แปลว่าสภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และสุดท้ายก็ต้องแตกสลายไป อันนี้คือความหมายของคำว่าทุกข์ สังขารทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นสังขารที่มีใจครอง เช่น คน สัตว์ หรือสังขารที่ไม่มีใจครอง เช่น สิ่งของต่างๆ บนโลกใบนี้ ทุกอย่างล้วนตกอยู่ในสภาพเดียวกัน คือ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อะไรนะ
และแตกสลายในที่สุด อย่างเช่นมนุษย์เรานี้ แรกเริ่มเกิดขึ้นมาก็อย่างหนึ่ง โตขึ้นเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และสุดท้ายก็แตกสลาย คือหมดลมหายใจตายไปในที่สุด สังขารทั้งหมดทั้งปวง ล้วนตกอยู่ในสภาพเดียวกันนี้ทั้งสิ้น